สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจนอนไม่หมอนะครับ เพราะการพักผ่อนทำได้มากกว่าแค่การนอนครับ วันนี้เราอยู่เกม FIFA 23 เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ที่เรารอคอยกันมานานนะครับ ก็คือ FIFA World Cup นั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้อัปเกรดเข้ามาใน FIFA 23 แล้วนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้าง มีอะไรใหม่บ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำแล้วก็สรุปสั้นๆให้กันฟังครับก่อนอื่นก็คือโหมดแรกนะครับ FIFA World Cup เนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นโหมดแยกออกมานะให้เราสามารถเล่นเป็นทีมชาติแล้วก็เล่นในบอลโลกนะฮะอยากพาทีมไหนเข้ารอบได้หมดเลยนะอยากพาทีมไหนไปชิง อยากเห็นทีมไหนได้แชมป์บอลโลกจัดไปฮะแต่ที่เราสนใจจริงๆนะฮะก็คือนี่ฮะโหมด Ultimate Team นะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะว่าจะต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะ วันนี้เดี๋ยวเราสรุปมาให้แล้วนะครับ promo card ที่เข้ามาใหม่นะฮะก็จะมีอยู่หลาย promo card เลยครับ อันแรกก็คือนี่เลยฮะ FIFA World Cup Hero นะฮะตัวละครเป็นสีทองๆอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งจะเป็นตัวละครที่ EA collab กับ Marvel นะฮะตัวละครภาพ artwork ก็จะออกมาเป็นแบบว่าใส่ costume เป็นแบบฮีโร่ต่างๆนะฮะอัปเกรดทั้งค่าพลังนะแล้วก็ความสวยงามหาได้โดยการเปิดแพ็คนะซึ่งจะมาแทนไอฮีโร่ตัวธรรมดานะแล้วก็จะมีการ์ดฮีโร่บางตัวนะที่มาให้เราทำใน SBC นะซึ่งแว่วๆมาก็คือ Robbie Keane นะตัวแรกนะครับ โอเคครับ อันที่ 2 ก็คือนี่ครับ Path to Glory ครับ promo เรียกว่าเป็นหลักๆของอีเวนต์ฟุตบอลโลกนี้เลยนะครับ การ์ด promo Path to Glory นะเป็นการ์ดแบบ dynamic เนี่ยก็คือสามารถที่จะเพิ่มพลังไปได้นะฮะหลักเกณฑ์การอัปเกรดนะฮะก็คือเมื่อทีมชาติของผู้เล่นนั้นๆเนี่ยฮะเข้ารอบเนี่ยแบ่งกลุ่มเนี่ยจะได้มีการบวก1 status มานะชนะรอบ 16 ทีมก็บวกอีก 1 นะณรอบ quarter final นะฮะก็จะอัปเกรดเป็น5 Weak Foot 5 ดาวนะฮะชนะรอบ semi-final ก็จะเป็น skill move 5 ดาวนะแล้วก็ถ้าเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกก็จะได้บวกอีก1 status นะแล้วก็มี new trait ขึ้นมานะซึ่งก็จะตามตารางเลยนะ ถ้ารอบแบ่งกลุ่มจบก็จะมีการบวกเพิ่มในทันทีและรอบ 16 ทีมจบก็จะมีการบวกเพิ่มเลยนะและถ้าตัวละครไหนนะมี Weak Foot 5 ดาวอยู่แล้วนะหรือว่ามี skill move 5 ดาวอยู่แล้วนะก็จะได้บวก 1 ขึ้นมาแทนนะน่าลุ้นน่าติดตามนะใครสายเก็งกำไรทีมชาติไหนเชียร์บอลโลกได้มันแน่นอนฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่ง promo card นะจะบอกว่า promo card ก็ไม่ใช่นะแต่เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่เขาปล่อยมานะก็คือ World Cup Player นะฮะซึ่งจะเป็นการ์ดที่เปิดได้ในแพ็คช่วงที่เป็น World Cup Event World Cup นี้เท่านั้นนะฮะตัวแพ็คจากที่มันเป็น Gold Pack ใสๆใสๆมันก็จะมีค่าสีแดงๆนะฮะแล้วก็ให้เราเปิดไอตัวผู้เล่น World Cup Player มาซึ่ง World Cup Player นี้จะได้ที่ได้มานะฮะจะเป็นในภาพเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ status ตัวนี้เท่าเดิมเนี่ยแต่คลับจะเป็นคลับของโปรตุเกสแทนนะเป็นของประเทศนั้นๆนะรวมถึง ลีกก็จะเป็นลีก FIFA World Cup เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปจับ link chemistry ก็ต้องจับในกลุ่มพวกเดียวกันเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะและที่สำคัญตัวนี้ไม่อยู่ถาวรเนี่ยใช้ได้เปิดมาใช้ได้ถึงเวลาวันที่ 4 มกราคมเนี่ยก็อีก 50 วันเนี่ยแต่เอาจริงๆนะฮะคุ้มเนี่ย คุ้มมากเลยนะ50 วันนี้ถ้าเราได้ตัวดีๆเอ็มบัปเป้โรนัลโดนะผมว่าใช้ไปไม่เสียหายนะและบางตัวนะฮะก็ได้รับการอัปเกรดมาเล็กน้อยนะฮะ ผมไม่รู้ตัวไหนได้อัปเกรดบ้างนะแต่เท่าที่เห็นตอนนี้มีอย่างเมนดี้นะฮะเมนดี้ตัวปกติเป็น 83 และตัว World Cup Player เป็น 84 นะฮะเพราะฉะนั้นลองเล็งๆดูกันให้ดีฮะ 50 วันคุ้มนะของฟรีนะฮะไม่ต้องไปซื้อการ์ดทองแล้วผมว่าฮะอันนี้นะฮะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งฮะเหตุผลที่เราต้องเก็บพวก World Cup Player นะฮะเพราะว่ามี quest ตรงนี้นะถ้าเราเก็บสะสมทางซ้ายมือนี้เขาจะบอกนะฮะ เก็บสะสมได้กี่ตัวตอนนี้ผมสะสมได้189ตัวฮะมันก็จะมีของรางวัลตามตัวนักเตะที่เราสะสมได้นะฮะเลเวล10ก็อยู่ที่750ตัวนะฮะของรางวัล85บวก3 Player Pick นะ ก็ดีนะก็ดีถือว่าก็ทำไปนะทำไปนะ ลองดูกันได้นะฮะ สำหรับการหาตัว World Cup ก็ได้จากการเปิดแพ็คนะแล้วก็ของรางวัลต่างๆนะทั้ง FUT Champion นะคัต FUT นะรวมถึงของรางวัล division ต่างๆนะซองแพ็คที่เปิดมาก็จะมีพวก FIFA World Cup Pick มาให้เราเกือบหมดเลยนะเพราะฉะนั้นก็เก็บสะสมกันไว้นะครับและอีกหนึ่ง promo card นะฮะสีเขียวๆนี้เลยนะฮะก็คือ World Cup Star Player นะฮะและ ล่างๆนี้เห็นไหมฮะ อาฟูวิเอร่านะฮะ World Cup Icon เนี่ยสายขยันสายฟรีต้องดูให้ดีๆเลยนะฮะเพราะไอตัวพวกนี้นะครับหรือว่าของรางวัลพวกนี้นะเป็นของรางวัลที่เราสามารถแลกได้จากการทำ quest หรือว่า Objective ในเกมเนี่ยก็คือจะใช้สิ่งที่เรียกว่า World Cup Swap Token นะ ซึ่งจะหาได้จากที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะซึ่งตลอดทั้งอีเวนต์นี้นะฮะทาง EA จะแจกให้เรานะถ้าเราทำนะ50 โทเค็นเนี่ยเราก็ต้องไปบริหารจัดการกันให้ดีนะว่าอยากได้ยังไงยังไงนะส่วนที่ผมเล็งๆไว้ที่ดีๆนะฮะก็น่าจะเป็นแพทริกวิเอร่านะแต่ถ้า อยากจะทดลองเสี่ยงดวงกันเหลือเกินนะฮะ3โทเค็นเนี่ยแพ็ค82บวก20ตัวนะฮะหรือว่า10โทเค็นแพ็ค84บวก20ตัวเนี่ย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะฮะ ต้องลองดูฮะว่าคุณสายไหนฮะสายเสี่ยงดวงหรือว่าสายเอาชัวร์นะฮะ แต่ใดๆคือทั้งหมดนี้จะต้องขยันก่อนนะถึงจะทำได้นะฮะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ตัวนี้มันหากันยังไงครับเป็นในเกมนะฮะของรางวัลที่เขาสรุปมาแล้วตะกี้นะฮะเราก็สามารถถ้าได้โทเค็นมาแล้วนะฮะก็จะเอามาแลกตรงนี้นะซึ่งไอตัวโทเค็นนี้แหละนะครับ ถ้า ถามหน้าตาเลยเป็นยังไงนะนี่ครับทุกคนโทเค็นของภาคนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะฮะสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ status 60 นี่อย่าเพิ่งไปเผลอขายนะเผลอย่อยนะฮะ ตายเลยนะฮะตายเลยนะฮะซึ่งมันจะแจกมาเรื่อยๆฮะแจกมาเรื่อยๆก็นี่เป็น wave ที่สำหรับแท็กเกอร์นะฮะตอนนี้ปล่อยออกมาแล้ว 14 โทเค็นนะฮะตัวที่ 1 จะเป็น free token ก็คือถ้าเรา login เข้าในเกมก็จะได้เลยนะฮะส่วนที่เหลือนะฮะก็จะเป็นของรางวัลอยู่ที่ Season Pass นะ Season Progress อยู่ 2 ตัวนะแล้วก็เป็น Objective นะอยู่ใน Objective อีกตอนนี้ที่ปล่อยมาก็ อีก 11 ตัวนะฮะเป็นอยู่ใน Objective นะเราไปดูภาพในเกมกันนะฮะจะได้รู้นะว่าต้องทำตรงไหนยังไงนะครับก็อย่างที่เราบอกไปนะฮะว่า Token Swap นี่ทำได้จาก Quest Objective นะฮะ ตอนนี้ที่ Quest ที่ปล่อยมาก็จะมีอยู่2 Quest นะฮะก็คืออันนี้เลยฮะ FIFA World Cup Swap Showcase 1นะฮะแล้วก็ FIFA World Cup Swap Week 1เนี่ย2อันนี้นะถ้าทำหมดก็จะได้อีก 11 โทเค็นนะแล้วก็รวมเป็น 14 โทเค็นนะใน week นี้นะฮะ แต่ อีเวนต์ FIFA World Cup เนี่ยยังไม่จบนะมันก็จะปล่อยมาเรื่อยๆนะถ้าจะให้ดีนะถ้าใครติดตาม Tracker นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บไว้ข้างล่างให้นะฮะเข้าไปดูนะจะได้ไม่พลาดว่า โทเค็นที่เขาปล่อยมาเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะถึงจะได้นะจะได้ ครบ 50 โทเค็นแล้วก็ไป ซื้อเกลือกันมากินนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกเสริมทีมก็อย่างสนุกสนานนะโดย week แรกนะอันนี้ก็คือที่ ก็ใช้ผู้เล่นตามนี้เลยนะใช้ผู้เล่นญี่ปุ่นเนี่ย ในการจ่ายบอล through pass 7 ครั้ง 7 ประตูเนี่ยใช้ผู้เล่นอังกฤษเนี่ยที่เป็น World Cup Player เนี่ย6 คนเนี่ย ในการแข่ง SB เนี่ยชนะ 6 ครั้งเนี่ยหรือว่าใช้ผู้เล่นสเปน World Cup Player เหมือนกันนะ6 คนเนี่ยในการเล่น SB ชนะ 8 แมตช์เนี่ย ก็ทำกันให้เรียบร้อยฮะอันนี้คือสู้กับบอทง่วงๆกันไปเนี่ยแล้วพวกนี้ก็จะเป็นเล่นใน FUT Friendly นะในโหมด FIFA World Cup Swap เนี่ยก็ใช้ผู้เล่นตามนี้ประเทศที่เขาบอกนะกาตาร์6คนเนี่ยเอกวาดอร์6คนเซเนกัล6คนเนี่ยเนเธอร์แลนด์6คนก็ว่ากันไปนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะส่วนใครถ้าชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะจะได้มาทำคลิปแนะนำอย่างนี้อีกต่อไปนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอให้ เปิดแพ็ค ทำทีมอย่างสนุกสนานนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ